เวรนักเรียนหอพักชายหกเวร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลา สิบห้า วัน หนึ่ง เวรหอ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าชุมพล สอง ธาดา ควบคุมโดยครูหอ สอง เวรขยะ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสุแดน สอง ณัฐพัฒน์ ควบคุมโดยครูหอ สาม เวรรดน้ำต้นไม้ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าธนวัฒน์ สอง สุชาติ ควบคุมโดยประธานชินวร สี่ เวรถอนหญ้า จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้ากฤษ สอง สุพจน์ ควบคุมโดยครูหอ ห้า เวรห้องน้ำนอกหอ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสมโพธ สอง อรัมภา ควบคุมโดยประธานชินวร หก เวรห้องน้ำในหอ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าตะวัน สอง วัชรินทร์ ควบคุมโดยประธานชินวร เวรนักเรียนหอพักชายหกเวร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลา สิบห้า วัน หนึ่ง เวรหอ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าชุมพล สอง ธาดา ควบคุมโดยครูหอ สอง เวรขยะ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสุแดน สอง ณัฐพัฒน์ ควบคุมโดยครูหอ สาม เวรรดน้ำต้นไม้ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าธนวัฒน์ สอง สุชาติ ควบคุมโดยประธานชินวร สี่ เวรถอนหญ้า จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้ากฤษ สอง สุพจน์ ควบคุมโดยครูหอ ห้า เวรห้องน้ำนอกหอจำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสมโพธ สอง อรำภา ควบคุมโดยประธานชินวร หก เวรห้องน้ำในหอจำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าตะวัน สอง วัชรินทร์ เวรพิเศษ นักเรียน เวรพิเศษ เวรพิเศษนักเรียนพักนอน ควบคุมโดยครูหอ ครูปริญญา หนึ่ง เวรปิดเปิดไฟได้แก่ยงยุงทิติ สอง เวรปิดเปิดประตูทางออก ได้แก่ปัญจพล สาม เวรปิดเปิดประตูห้องประชุมอาคารแก้วกัลยา ได้แก่วรวุฒิ สี่ เวรห้องพระมหาชนก ได้แก่วรัญญา ห้า เวรปิดเปิดน้ำได้แก่ทาวิน หก เวรปิดเปิดไฟหน้าหอหญิง และห้องน้ำหน้าหอหญิง ได้แก่เปรมฤดี เจ็ด เวรปิดเปิดประตูม้วนอาคารแก้วกัลยาได้แก่ชัยวัฒน์ แปด เวรปิดเปิดประตูห้องเครื่องกระจายเสียง ได้แก่ปัทวี เก้า เวรเช็คชื่อนักเรียนหอชายและตรวจเวรนักเรียนหอชายได้แก่ประธานหอชายชินวร สิบ เวรเช็คชื่อนักเรียนหอหญิงและตรวจเวรนักเรียนหอหญิงได้แก่ประธานหอหญิงสุรีรัตน์ เวรพิเศษนักเรียนพักนอนควบคุมโดยครูหอ หนึ่ง เวรปิดเปิดไฟได้แก่ยงยุงทิติ สอง เวรปิดเปิดประตูทางออกได้แก่ปัญจพล สาม เวรปิดเปิดประตูห้องประชุมอาคารแก้วกัลยาได้แก่วรวุฒิ สี่ เวรห้องพระมหาชนกได้แก่วรัญญา ห้า เวรปิดเปิดน้ำได้แก่ทาวิน หก เวรปิดเปิดไฟหน้าหอหญิงและห้องน้ำหน้าหอหญิงได้แก่เปรมฤดี เจ็ด เวรปิดเปิดประตูม้วนอาคารแก้วกัลยาได้แก่ชัยวัฒน์ แปด เวรปิดเปิดประตูเครื่อง ห้องเครื่องกระจายเสียงได้แก่ปัทวี เก้า เวรเช็คชื่อนักเรียนหอชายและตรวจเวรนักเรียนหอชาย ได้แก่ประธานหอชาย ชินวร สิบ เวรเช็คชื่อนักเรียนหอหญิง และตรวจเวรนักเรียนหอหญิง ได้แก่ประธานหอหญิงสุริรัตน์ เวรนักเรียนหอพักชายหกเวร ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเวลา สิบห้า วัน หนึ่ง เวรหอจำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าชุมพล สอง ธาดา ควบคุมโดยครูหอ สอง เวรขยะ จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสุแดน สอง ณัฐพัฒน์ ควบคุมโดยครูหอ สาม เวรรดน้ำต้นไม้จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าธนวัฒน์ สอง สุชาติ ควบคุมโดยประธานชินวร สี่ เวรถอนหญ้า จำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้ากฤษ สอง สุพจน์ ควบคุมโดยครูหอ ห้า เวรห้องน้ำนอกหอจำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าสมโพธ สอง อรัมภา ควบคุมโดยประธานชินวร หก เวรห้องน้ำในหอจำนวนสองคน หนึ่ง หัวหน้าตะวัน สอง วัชรินทร์